ตั้งคณะที่แปดนะครับคณะกรรมาธิการคมนาคม นะครับท่านสมาชิก นะครับเสนอชื่อกรรมาธิการพร้อมทั้งผู้รับรองห้าท่านเชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพครับผมครูมานิตสังพุ่ม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากจังหวัดสุรินทร์พรรคเพื่อไทย ขอเสนอรายชื่อคณะกรรมาธิการการคมนาคมจำนวนสิบห้าท่านครับ ตัวแทนจากพรรคเพื่อไทยสี่ท่านครับหนึ่งนางสาวประภาพรทองปากน้ำ สองนายเชิงชาย ชาลีลิน สามนายสรวงศ์เทียนทองสี่นายครูมานิตสังพุ่ม ตัวแทนจากพรรคก้าวไกลจำนวนสี่ท่านครับ หนึ่งนายทวีวงศ์โตทวีวงศ์สองนางสาวกฤษชีวะธรรมานนท์สามนายชัชวาลอนิรักษ์มั่นคง สี่นายสุรเชษฐ์ประวีณวงศ์วุฒิ ตัวแทนจากพรรคภูมิใจไทยสองท่านครับ หนึ่งนายอดิพงศ์ฐิติพิทยา สองนายพีระเดชสิริวรรณสาร ตัวแทนจากพรรคพลังประชารัฐจำนวนหนึ่งท่านครับ นาย อนุรักษ์ตันบรรจงตัวแทนจากพรรครวมไทยสร้างชาติจำนวนหนึ่งท่านครับ นายอนุชาบุรบุรพชัยศรีตัวแทนจากพรรคประชาธิปัตย์จำนวนหนึ่งท่านครับนายสมยศพลายด้วง ตัวแทนจากพรรคชาติไทยพัฒนาจำนวนหนึ่งท่านครับนายนพดล มาศศรี และตัวแทนจากพรรคไทยสร้างไทยจำนวนหนึ่งท่าน นางสุภาพรสลับศรีขอผู้รับรองครับ
ครับมีผู้รับรองถูกต้องนะครับ มีสมาชิกท่านใดเห็นเป็นอย่างอื่นหรือไม่ครับ ถ้าไม่มีนะครับถือว่าที่ประชุมนะครับเห็นชอบตามนี้นะครับ เชิญท่านเลขาครับ
รายชื่อคณะกรรมาธิการการคมนาคม หนึ่ง นางสาวประภาพรทองปากน้ำ สอง นายเชิงชายชารีลิน สาม นายสรวงศ์เทียนทอง สี่ นายครูมานิตสังพุ่ม ห้า นายทวิวงศ์โตทวิวงศ์ หก นางสาวกฤษ ชีวธรรมานนท์ เจ็ด นายชัชวาลอภิรักษ์มั่นคง แปด นายสุรเชษฐ์ประวีณวงศ์วุฒิ เก้า นายอดิพงษ์ทิติพิทยา สิบ นายพีระเดชสิริวรรณสาร สิบเอ็ด นายอนุรัตน์ตันบรรจง สิบสอง นายอนุชาบุรพชัยศรี สิบสาม นายสมยศพรายด้วง สิบสี่ นายนพดลมาศศรี และ สิบห้า นางสุภาพรสลับศรี